ที่พวกเราแค่กันอยู่ในรอมั่ง น่าจะเห็นจระเข้ของจริงไม่ใช่เหรอ
ทุกคนบอกกับ เอฟ ซี เราซิว่า
เงินน้อยเหมือน
ให้เข้ามาอะไรนะลูก
เข้ามาดูสัตว์
เข้ามาดูสัตว์ <laughs> เข้ามาดูที่ช่องของน้อง BINFIN อย่าลืมกด
กดกระดิ่งด้วยนะคะแม่ไข่ไม่ไข่นี้
กดกระดิ่ง กดอะไรกด
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง
กด subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะคะ
กดกดแม่เร็วๆ
มากดให้ถึงพันคนขึ้นไปเร็วๆนะคะ น้องมัฟฟินกับน้องลิบบี้จะได้มีค่าขนมไว้กินไปโรงเรียนค่ะ